สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวชนิการโกลกะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้องเรียน Gifted Science Program จากโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ในตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะคะ ดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ จุลชีววิทยาและเทคโนโลยีต่างๆ อย่างหลากหลายค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ ได้ลองผิดลองถูก ได้รับข้อเสนอแนะดีๆ จากอาจารย์ และได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะทำให้ดิฉันสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่เสมอค่ะ ด้วยความสนใจด้านนี้นะคะ ดิฉันจึงตั้งใจว่าอยากที่จะศึกษาต่อ ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง คณะวิทยาศาสตร์ สาขาจุลชีวอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาความรู้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในงานด้านที่เกี่ยวข้องในอนาคตค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมคลิปแนะนำตัวของดิฉันค่ะ หวังว่าจะได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของลาดกระบังนะคะ ขอบคุณค่ะ